เจ้าอ่อนชายพเนจร
กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านอันเงียบสงบ ในวัดแห่งหนึ่ง หลวงตาตีระฆังเป็นสัญญาณเรียกชาวบ้าน ให้มาทำบุญตักบาตรตามประเพณี ขณะนั้นเอง ก็มีชายคนหนึ่งเดินเท้าเปล่าผ่านลานนา เขามีเพียงย่ามเก่าขาดขาดพาดบ่า เสื้อผ้าซอมซ่อ แต่แววตาอ่อนโยน ชื่อของเขาคือ เจ้าอ่อน เจ้าอ่อนเป็นชายพเนจร ไม่มีญาติพี่น้องแน่ชัด เดินเร่ร่อนจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง แลกแรงงานกับข้าวปลาอาหาร ยามค่ำก็อาศัยศาลาวัดหรือกระท่อมร้างนอน หลายคนมองว่าเป็นคนเร่ร่อน แต่ใครที่ได้คุยกับเขาสักครู่ กลับรู้ว่าเป็นชายที่พูดจาไพเราะ สุภาพ อ่อนน้อม และมีแววตาเศร้าอย่างคนมีอดีต วันนั้นฝนตั้งเค้า เจ้าอ่อนเดินเข้ามาในหมู่บ้านหนองมะแว้ง เขาแวะพักที่ร้านข้าวแกงของแม่คำจันทร์ หญิงม่ายวัยกลางคนผู้ใจบุญ พ่อหนุ่ม เอ็งมาจากไหนล่ะลูก หน้าตาไม่คุ้นเลยนะ แม่คำจันทร์ถามพลางตักข้าวราดแกงให้ เจ้าอ่อนยกมือไหว้ ข้ามาจากทางเหนือจ้ะแม่ เดินทางมาเรื่อยๆ หางานทำแลกข้าวกิน วันไหนมีงานก็ทำ วันไหนไม่มี ก็อาศัยบุญเก่าพยุงชีวิตไป แม่คำจันทร์มองชายหนุ่มด้วยความสงสาร เอ้า กินก่อนลูก ไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน ถือว่าแม่เลี้ยงคนพเนจรให้มีกำลังเดินทางต่อ ขอบคุณแท้ๆจ้ะแม่ เจ้าอ่อนกล่าวด้วยความซาบซึ้ง เขาไหว้ด้วยความเคารพจริงใจ หลังจากกินอิ่ม เขาก็ช่วยแม่คำจันทร์เก็บจาน ล้างถ้วย ล้างหมอโดยไม่ต้องมีใครบอก ชาวบ้านที่ผ่านไปมาเห็นก็แอบพูดกันว่า คนพเนจรนี่ท่าทางมีมารยาทดีแฮะ เออ ข้าก็ว่า เขายังไหว้ผู้ใหญ่ทุกคนเลยนะ เมื่อฝนเทลงมาไม่หยุด แม่คำจันทร์จึงให้เขาพักอยู่ในเพิงหลังร้านชั่วคราว อยู่ก่อนเถิดลูก ฝนตกหนักอย่างนี้ไปไหนไม่ได้หรอก คืนนั้น เสียงฝนดังซ่าไปทั่วหมู่บ้าน เจ้าอ่อนนั่งมองเปลวตะเกียงด้วยสายตาลอยลอย ภายในใจเต็มไปด้วยความคิดถึง และสำนึกผิด บางสิ่งในอดีตยังตามหลอกหลอนเขาไม่เคยห่าง เสียงร้องของหญิงคนหนึ่งที่เขาเคยทำให้ต้องหลั่งน้ำตา รุ่งเช้า เจ้าอ่อนช่วยแม่คำจันตักน้ำ ผ่าฟืน จุดเตาอย่างขยันขันแข็ง ความดีของเขาทำให้ชาวบ้านเริ่มเอ็นดู วันหนึ่งผู้ใหญ่ชื้น เรียกเขาไปช่วยแบกข้าวเปลือกเข้าโรงสี แลกค่าจ้างเป็นข้าวสารหนึ่งถัง เจ้าอ่อนไม่ปฏิเสธ ยกข้าวอย่างเต็มแรง เหงื่อไหลโทมหน้าแต่ไม่บ่น หลังเลิกงาน เขาแบ่งข้าวที่ได้มาครึ่งถังไปถวายวัด ข้าขอทำบุญหน่อยเถิดหลวงตา เผื่อเจ้ากรรมนายเวรจะได้อโหสิกรรมให้ข้าบ้าง หลวงตาหันมามองเขา แล้วเอ่ยเบาๆว่า โยมมีจิตสำนึกดีแล้ว กรรมเก่าจะค่อยๆเบาบางไปเอง อย่าทำกรรมใหม่เพิ่มก็พอ คำพูดนั้นเหมือนค้อนที่เคาะกลางใจ เจ้าอ่อนยกมือไหว้พระ แล้วเดินกลับอย่างคนที่เริ่มมีกำลังใจใหม่ ส่วนข้าวอีกครึ่งถัง เขาก็นำมาแบ่งให้แม่คำจันทร์ตอบแทนที่นางมีน้ำใจต่อเขา ไม่นานนัก ข่าวลือก็แพร่ไปทั่วหมู่บ้านว่า เจ้าอ่อนเป็นคนมีฝีมือด้านช่างไม้ ทำเครื่องเรือนเก่งนัก แม่คำจันทร์จึงฝากให้เขาซ่อมโต๊ะ ตู้ ลังไม้ในร้าน เจ้าอ่อนทำด้วยความละเอียดประณีต แถมไม่คิดค่าแรง บอกแค่ว่า แม่คำจันทร์ดีต่อข้ามาก ข้าต้องตอบแทนท่านด้วยซ้ำ เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มชอบเขา เพราะเจ้าอ่อนมักเล่านิทานยามค่ำใต้แสงตะเกียง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องในเพิงเล็กๆนั่นเอง แต่ในหมู่บ้านนั้น มีชายคนหนึ่งชื่อบุญหลาย เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ใหญ่บ้าน เขาไม่ชอบหน้าเจ้าอ่อนเท่าไหร่ เพราะเจ้าอ่อนได้ใจคนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะแสงเดือน ลูกสาวแม่คำจันทร์ที่บุญหลายหมายปองมานาน ข้าไม่ไว้ใจมัน คนเร่ร่อนที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้า จะดีไปได้ยังไง บุญหลายพูดกับเพื่อนเสียงแข็ง
หลายวันผ่านไป หลังจากเจ้าอ่อนได้ช่วยแม่คำจันหาบฟืนกลับบ้าน เขาก็อยู่ช่วยงานเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นซ่อมรั้วบ้านคนแก่ ตัดไม้ก่อไฟ หรือแม้แต่ช่วยเด็กเล็กๆหาบน้ำจากบ่อ ทุกคนเริ่มคุ้นหน้าเจ้าอ่อน และเรียกขานเขาด้วยความเอ็นดูว่า อ้ายอ่อน แต่ถึงอย่างนั้น ชาวบ้านบางคนก็ยังคงไม่ไว้ใจชายแปลกหน้า ที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ โดยเฉพาะพวกผู้หญิงที่ชอบพูดกันยามนั่งต่ำข้าว ข้าว่ามันต้องหนีคดีมาแน่ๆ ดูหน้าตามันสิ ขรึมขรึมพิกล เสียงนางพิกุลพูดดังลั่น ไม่แน่ มันอาจเป็นขโมยที่มาหลอกเอาความสงสารจากคนใจดีอย่างแม่คำจัน อีกคนเสริม คำพูดเหล่านั้นลอยไปเข้าหูเจ้าอ่อนจนได้ เขานิ่งฟังอยู่หลังรั้วไม้เก่า มือสักๆกำเชือกไว้แน่น แต่ก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร แค่ยิ้มบางๆ แล้วเดินกลับไปยังเพิงเล็กๆข้างคันนา ที่แม่คำจันอนุญาตให้เขาพักอาศัย คืนนั้น แสงจันทร์สาดต้องใบหญ้า เสียงจิ้งหรีดร้องระงม เจ้าอ่อนนั่งก่อกองไฟ มองเปลวไฟเต้นระบำอยู่ตรงหน้า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความคิดถึงบางสิ่งบางอย่างในอดีต แม่เอ้ย ถ้าท่านยังอยู่ คงไม่มีใครกล้าว่าลูกแบบนี้ เขาพึมพำเบาๆ เสียงลมพัดใบข้าวพลิ้วเหมือนคำตอบจากฟ้า รุ่งเช้าวันต่อมา หมู่บ้านกลับตื่นตกใจ เมื่อรู้ว่าคอกวัวของผู้ใหญ่สิงห์ถูกเปิดออกกลางดึก วัวหายไปสองตัว ทุกคนต่างพากันออกตามหาอย่างโกลาหล และแน่นอน สายตาหลายคู่หันไปมองที่เพิงเล็กของเจ้าอ่อน เจ้าอ่อน เมื่อคืนนี้เจ้าหายไปไหน ผู้ใหญ่สิงห์ถามด้วยน้ำเสียงแข็งขึง เจ้าอ่อนยกมือไหว้ ข้าอยู่ที่เรือนน้อยของข้านั่นล่ะ ไม่ได้ไปไหนหรอก มีใครเห็นบ้าง เสียงชายชาวบ้านถามคมๆ ไม่มีใครตอบ เพราะทุกคนต่างเข้านอนแต่หัวค่ำ ป้าคำจันรีบออกมาปกป้อง ข้าเห็นเจ้าอ่อนอยู่แทบจะทั้งคืน มันไม่ทำเรื่องไม่ดีหรอกนะ มันใจดีขนาดนั้น แต่เสียงของแกไม่อาจกลบเสียงซุบซิบของชาวบ้านที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เจ้าอ่อนมองผู้ใหญ่ด้วยสายตาสงบ ถ้าทุกคนสงสัยข้า ข้าจะช่วยตามหาวัวเอง ถ้าได้วัวคืนมาก็เท่ากับพิสูจน์ได้ว่าข้าไม่ได้โกหก ผู้ใหญ่สิงห์นิ่งไปครู่ก่อนพยักหน้า ได้ ถ้าเจ้าพูดอย่างนั้นก็ลองดู วันนั้นเอง เจ้าอ่อนสะพายมีดสั้นและห่อข้าวเหนียวเดินลัดป่าทุ่งกว้างออกไปเพียงลำพัง รอยเท้าของเขาทิ้งไว้บนดินเปียก หายลับไปท่ามกลางหมอกยามเช้า ในใจของเขาไม่ได้มีเพียงความต้องการจะล้างมลทิน แต่ยังมีบางอย่างที่ผลักดันให้เขาทำดีต่อไป เพราะเขาเชื่อว่า คนดีถึงจะจนหรือไร้ญาติ ก็ต้องยืนอยู่บนความจริงของใจตัวเอง ขณะที่ชาวบ้านยังเอาแต่พูดถึงเรื่องวัวหาย เสียงลมยามเย็นก็พัดผ่านมา พร้อมเงาของชายพเนจรที่เริ่มหายเข้าไปในป่าลึก
รุ่งสางของอีกวันหนึ่ง เสียงไก่ขันดังขึ้นทั่วท้องทุ่ง หมอกบางคลอคลุมแนวป่า เจ้าอ่อนยังคงเดินเท้าลึกเข้าไปในทางดินแคบๆ ที่คนทั่วไปไม่ค่อยผ่าน เขาสังเกตเห็นรอยเท้าวัวที่มีลักษณะแปลก เหมือนถูกมัดด้วยเชือก และมีรอยลากไปตามพื้นดิน สายตาเฉียบคมของเขาก้มดูอยู่นาน ก่อนจะพบเศษผ้าผืนหนึ่ง ตกอยู่ตรงพุ่มไม้ เป็นผ้าที่เขาจำได้ดี อันนี้มันผ้าขาวม้าของใครหนอ เขาพึมพำพลางหยิบขึ้นมาดู พอพินิจใกล้ๆ เขาก็จำได้ทันที ว่าเป็นของเจ้าโฮม ลูกชายของนางพิกุล ที่เป็นคนชอบตั้งตัวว่ารวย ชอบอวดว่าไปค้าขายเมืองโน้นเมืองนี้ ทั้งที่แท้จริงมีแต่หนี้สินพรุมพรัง เจ้าอ่อนไม่ได้พูดอะไร เขาเดินตามรอยเท้านั้นไปเรื่อยๆ จนถึงชายป่าหลังดงกล้วย ก็เห็นรอยคอกไม้ชั่วคราวที่เพิ่งก่อขึ้น วัวสองตัวของผู้ใหญ่สิงห์ถูกมัดอยู่ตรงนั้นจริงๆ เขาค่อยๆคลายเชือกออก ปลอบวัวให้สงบ แล้วลากมันกลับออกมาช้าๆ ระหว่างทางกลับหมู่บ้าน เขาได้ยินเสียงคนเดินฝ่าพงหญ้ามาอย่างรีบร้อน วัวข้าอยู่ไหน เสียงของเจ้าโฮมดังขึ้น พร้อมเงาร่างใหญ่ปรากฏ พอเห็นเจ้าอ่อนกำลังจูงวัวออกมา เขาก็หน้าเปลี่ยนสีทันที เจ้าอ่อน เอ็งนี่เองที่ขโมยวัวข้า เจ้าโฮมรีบบวยใส่ทันที หวังจะกลบเกลื่อนร่องรอยผิดของตัวเอง เจ้าอ่อนมองเขานิ่งๆ แล้วพูดเสียงเรียบ วัวนี่ผู้ใหญ่สิงห์นี่นามิใช่ของเจ้า แล้วนี่ ผ้าขาวม้านี่ เจ้าทำหล่นไว้ เจ้าอ่อนพูดเสียงแข็ง เจ้าโฮมหน้าเสียทันที พยายามแย่งผ้าคืนแต่ไม่ทันแล้ว เพราะผู้ใหญ่สิงห์กับชาวบ้านอีกหลายคน ที่ออกตามมาพอดี ได้ยินทุกคำ ผ้าขาวม้านี่ของเอ็งหรือนี่ ไอ้โฮม ผู้ใหญ่ถามเสียงเข้ม เจ้าโฮมพูดตะกุกตะกัก เออ ไม่รู้นะพ่อผู้ใหญ่ ข้าไม่รู้เรื่องนะ ไม่ต้องเถียง หลักฐานขนาดนี้แล้วยังกล้าเถียงอีกหรือ ชาวบ้านคนหนึ่งพูดพลางชี้ให้ดู เจ้าโฮมหน้าซีดเผือด ไม่มีทางออก เขาทรุดลงกับพื้น ยอมรับสารภาพทั้งน้ำตา ข้าขอโทษพ่อผู้ใหญ่ ข้าแค่อยากจะหาเงินใช้หนี้ เสียงผู้ใหญ่สิงดังขึ้น ไม่คิดว่าคนอย่างอ้ายอ่อนจะจับได้ละสิ เจ้าอ่อนเพียงยกมือไหว้ ข้าไม่มีเจตนาจะประจานผู้ใด ข้าแค่อยากให้หมู่บ้านรู้ว่า ข้าเองบริสุทธิ์ใจ นางพิกุลมารดาของเจ้าโฮม ร้องไห้โฮ ลูกเอ้ย เจ้าทำให้แม่อับอายทั่วหมู่บ้าน ผู้ใหญ่สิงห์หันมาทางเจ้าอ่อน ไออ่อน เอ็งมีน้ำใจและสัตย์ซื่อ ข้าขอโทษแทนทุกคนที่เคยเข้าใจผิด แล้วหันไปบอกชาวบ้าน ทุกคนจำไว้ คนดีเขาไม่ต้องเอ่ยปากอวด แต่ความดีมันส่องออกมาเอง วันนั้น ชาวบ้านต่างช่วยกันพาวัวกลับคอก และขอบคุณเจ้าอ่อนที่ช่วยเปิดโปงความจริง ส่วนเจ้าโฮมถูกจับส่งให้ทางการดำเนินคดี และต้องใช้หนี้จนหมดตัว หลายวันต่อมา เมื่อความสงบกลับคืน เจ้าอ่อนก็เก็บข้าวของเล็กน้อย เตรียมออกเดินทางต่อ ป้าคำจันร้องไห้ อายอ่อนจะไปแล้วเหรอลูก อยู่ต่อเถอะ หมู่บ้านนี้มีแต่คนรักเจ้าแล้วนะ เจ้าอ่อนยิ้มอ่อน ขอบคุณป้าคำจันมากๆ ข้ารู้สึกอบอุ่นจริงๆ แต่ข้าคงต้องขอไปตามทางของคนพเนจร ยังมีอีกหลายหมู่บ้านที่ต้องการคนช่วย เขายกมือไหว้ทุกคน ก่อนเดินจากไปท่ามกลางลมเย็นของยามเช้า ชาวบ้านต่างพากันเสียดายคนดีอย่างเจ้าอ่อน เขาเพื่อทำให้ทุกคนรักแล้วก็จากไป